คนที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยสามารถสมัครสายการบินไหนได้บ้าง บางคนก็จะกังวลที่ว่าอายุเยอะจะไปสายการบินไหนได้บ้างนะคะ อันนี้คือกรณีที่อายุน้อย เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียนต่อจนจบนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากจะมามาหางานทำแล้ว ดังนั้นคนที่อายุน้อยไปที่ไหนได้บ้างมาฟังเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะมาที่สายการบินของตะวันออกกลางก่อนเลยนะคะก็คือจะมีสายการบินของ Royal Jordan นะคะ แล้วก็ Air Arabia นะคะที่รับตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป แต่ถ้าเกิดเป็นของ Qatar Airways เนี่ยจะ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูสายในเอเชียบ้างเนาะ สายในเอเชียจะมีอยู่ สาม สายการบินก็คือสิงคโปร์แล้วก็ Cathay Pacific ของฮ่องกงนะคะ แล้วก็ Japan Airlines นะคะ ที่อายุ ยี่สิบ ปีก็สามารถสมัครได้เช่นกัน หรือว่าถ้าจะเอาประเทศใกล้เคียงนะคะ ไม่ว่าจะ Air Asia หรือว่า Air Asia X หรือว่า เอช เค Express อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ยังรวมไปถึงของ Bamboo Airlines ก็สามารถสมัครได้นะ หรือใครก็ตามที่แบบชอบสายฝอจังเลยครูฝ้ายอยากอยู่ยุโรปไปเลยค่ะ Swiss Air ก็สามารถสมัครได้เพราะว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็สมัคร Swiss Air ได้แล้วค่ะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสายการบินเนี่ยเขา require วุฒิการศึกษาแบบไหนด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็ตาม แต่ว่าบางสายการบินเนี่ยเขาก็เอาใบจบ ที่น้องจะต้องมีใบจบ completely graduated เลย หรือว่าบางสายการบินเนี่ยเขาก็เพียงแค่ว่าเอาใบคาดว่าจะจบก็ได้เหมือนกัน หรือว่าบางสายการบินไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของการศึกษาไม่จบก็ได้ อย่างนั้นน้องก็สามารถสมัครได้ ก็ยกตัวอย่างลูกศิษย์ครูฝ้ายนะคะ ก็มีคนหนึ่งที่เขาแบบว่ายังไม่ได้จบแบบ completely ก็คือว่าไม่ได้เรียนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใบจบ เขาก็ใช้ใบคาดว่าจะจบไปสมัคร Singapore Airlines ปรากฏว่าติดปีก Singapore Airlines เลยนะ ทีเนี้ยเขาก็ใช้ใบคาดว่าจะจบเนาะ ซึ่งก็ระหว่างรอเรียกอ่ะเขาก็ใช้ใบคาดว่าจะจบไปนะคะ ทีนี้พอเวลาได้แล้วปั๊บสายการบินเขาก็มาขอเอกสารเพิ่มเติมทีหลัง แล้วเราก็สามารถที่จะให้เขาทีหลังได้ด้วย แบบนี้ก็ได้เช่นกัน ดังนั้นใครก็ตามนะคะที่เรียนยังไม่จบแต่ว่าอายุ ยี่สิบ ปีแล้วก็สามารถมีประสบการณ์ในการไปสมัครแอร์ได้เลยค่ะ